ความสำเร็จในชีวิตเกิดจากการปลุกพลังดีๆในตัวเอง รวมถึงการสร้างเสริมและปรับความสมดุลจากภายในสู่ภายนอก ทั้งนี้อาจารย์เกรซ ธนบงกฎ สิริพัฒน์กิติ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์โหงวเฮ้งบนใบหน้าที่มีประสบการณ์กว่า สิบ ปี มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับโหงวเฮ้งบนใบหน้า รวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพ ปรับภาพลักษณ์ รวมถึงพลังภายในและภายนอกที่สามารถสร้างได้ พร้อมเชื่อมั่นทุกคนสามารถปรับโหงวเฮ้งให้ดีและราศีผ่องด้วยตัวเอง โดยล่าสุดพร้อมเปิด HERMAIONIE สวยอัพโหงวเฮ้ง รับปีใหม่ ตอบรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการปรับโหงวเฮ้งบนใบหน้า ภายใต้คอนเซปต์ Master of Beauty Miracle อีกทั้งยังเป็น Community Center สำหรับคนที่รักจะพัฒนาตนเอง ต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง โดยในร้านจะแบ่งเป็นการเสริมความงามสร้างโหงวเฮ้ง ไม่ว่าจะเป็นสักในรูปแบบต่างๆ เพื่อเสริมความงามบนใบหน้า ทั้งสักคิ้ว สักปาก สักไรผม รวมไปถึงการทำเวิร์กช็อปพัฒนาตนเองอีกด้วย
เรื่องของโหงวเฮ้งค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากโหงวเฮ้งเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดโอกาสให้กับเรานะคะจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้กับเราตามคอนเซปต์ของเราเลยก็คือเรื่องของให้โหงวเฮ้งเนี่ยเป็นการสร้างเสน่ห์นำทางนะคะคำว่านำทางในที่นี้คือนำทางไปสู่ความสำเร็จนั่นเองและเราก็จะขอเคลมว่าเราเป็นโหงวเฮ้งคลินิกที่แรกและที่เดียวนะคะที่ตอนนี้ที่มีอยู่นะโดยที่ในกิจกรรมนะคะบริการต่างๆของของเราอะค่ะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโหงวเฮ้งใบหน้าทั้งหมด เน้นไปที่เรื่องของการสักนะคะสักคิ้วสักตาสักปากสักไรผมแล้วก็มีการปรับนวดกระชับนะคะกรอบหน้าหรือการแว็กตกแต่งกรอบหน้านะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างโหงวเฮ้งที่ดีค่ะทีนี้โหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยมันก็คือเราจะสร้างอะไรได้บ้างเราจะสร้างความสมดุลบนใบหน้าสมมุติว่าถ้าหน้าเบี้ยวเอียงตอบมากเกินไปเราสามารถทำให้อิ่มฟูได้นะคะและทำให้ดูมีความสมดุล balance มากขึ้นเหมาะสมก็คือให้เหมาะสมกับคนนั้นๆค่ะอย่างคิ้วเนี่ยเรามีหลายทรงวันนี้หลายๆท่านโอ้โหเขียนคิ้วกันมานะคะมีหลากหลายรูปแบบรูปทรงจะสังเกตเลยว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทรงคิ้วที่แตกต่างกันเพราะว่าโหงวเฮ้งแต่ละคนต่างกันด้วยและสุดท้ายเลยก็คือสร้างความสบายตาหรือที่เราเรียกว่าราศีโหงวเฮ้งนั่นเองหรือออร่าค่ะ สังเกตนะคะทุกคนในที่นี้ออร่าผ่องมาก <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเมคอัพนะคะแต่เป็นเพราะว่าข้างในค่ะเรามีความ happy เรามีความสดชื่นจิตใจเราอิ่มฟูมันก็จะส่งออกมาที่ราศีโหงวเฮ้งหรือออร่าโหงวเฮ้งของเรานี่เองนะคะทีนี้ในคอนเซปต์ตรงนี้เราไม่ใช่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเสริมความงามอย่างเดียวแต่เราจะปรับจูนทั้ง inner แล้วก็ outer ด้วยคือทั้งภายในและภายนอกนะคะตามคอนเซปต์เลยค่ะว่าเราเป็นคนยุคใหม่นะคะเขาเรียกว่าเป็น ผู้หญิงแล้วก็เป็นคนยุค ห้าจี นะคะ ห้าจี เรามีอะไรบ้าง เราต้องมีความเป็นพิเศษ ก็คือมี gift นั่นเองนะคะ ตามบอร์ดที่เราเห็นอยู่ gift มีความพิเศษ พิเศษในที่นี้คือ สมัยนี้เราต้องโดดเด่นเนาะ ถ้าเรามีโหงวเฮ้งมีใบหน้าที่สวยโดดเด่นกว่าคนอื่น เราจะได้ความพิเศษ เรียกว่า beauty privilege <laughs> อย่างหนึ่งนะคะ แต่ท้ายเนี่ยก็ต้องมีความสง่างาม มี grace นะคะ คือความสง่างามไปตรงไหน เราก็ต้องได้รับการยอมรับ ต้องดูดี มีบุคลิกที่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าโหงวเฮ้งเราบอกเป้าหมายได้ไหม บางคนบอกว่า เฮ้ย ชีวิตฉันคืออะไรอ่ะ ฉันตามหาชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ มาตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้โหงวเฮ้งค่ะบอกได้ว่า เอ่อ ความคิดของคุณอยากอะไร แล้วเป้าหมายคุณอยากจะไปให้ถึงเนี่ย มันสามารถไปถึงได้อย่างไร นี่คือการตอบโจทย์เลยว่าทำไมเราต้องมีโกลด้วยนะคะ สุดท้ายเลยเรื่องของความใจกว้างและความอ่อนโยนค่ะ เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเองก็ตาม ความใจกว้างความอ่อนโยนเป็นอะไรคะ เขาเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยมค่ะ <laughs> ดึงดูดเสน่ห์ความน่าเอ็นดูเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นอกจากบริการเราจะมีเรื่องของการเสริม soft skill ให้ด้วย มี mini workshop ให้นะคะ ซึ่ง mini workshop เนี่ยในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เราจะเปลี่ยนหัวเรื่องกันไป เช่น วันนี้อาจจะมีการแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้ง อาทิตย์หน้าเป็นแต่งอาทาเล็บสีเสริมโหงวเฮ้ง หรือแม้กระทั่งมีการนวดหน้าตัวเองเพื่อปรับโหงวเฮ้งใบหน้าตัวเอง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสายมูนิดๆ อ่า มีเชิญอาจารย์นะคะ มาสอนเขียนยันต์ อ่า เขียนยันต์เสริมดวงให้ตัวเอง แบบนี้ค่ะ เราก็จะมีหลากหลายคอนเซปต์ตรงนี้ขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดค่ะ ในเรื่องของชีวิตเรามีเรื่องของการกินนะ เรามีเครื่องดื่มปรับตามธาตุโหงวเฮ้งให้ด้วยนะคะ อ่า ชาธาตุดิน เพื่อให้ calm down energy ที่มันดีดดีดนะคะ ให้ calm down ลงแต่มีความมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะมีธาตุไฟเสริม energy ธาตุทองเสริม คุณลักษณะของ ร่างกายให้ดูผุดผ่อง อันนี้ค่ะ เราจะวิเคราะห์ตามแต่ละบุคคลเลยนะคะ วิเคราะห์ตามธาตุโหงวเฮ้ง จุดเด่นของคลินิกของเราค่ะ เอาเป็นว่าคุณเดินเข้ามาที่คลินิก เมื่อคุณเดินออกไปโหงวเฮ้งดีทุกคนค่ะ อ่า คือเราเป็นการเสริมสร้างโหงวเฮ้งเลยค่ะ เป็นการปรับโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมไม่ต้องผ่า ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องร้อย ไม่ต้องโบ <laughs> แต่จะเป็นแค่การใช้หัตถการวิธีการเทคนิคของการสัก แต่การสักของเราก็จะไม่เหมือนสักที่อื่นทั่วไปนะคะ เพราะสักของเราเราเน้นโหงวเฮ้งเน้นธรรมชาติค่ะ เพราะโหงวเฮ้งเราเน้นที่ธรรมชาติ เราจะไม่สักคิ้วให้ดูเป็นปิงหนานะคะ อย่างวันนี้ถ้าสังเกตได้สองท่านนะคะ พี่แวร์โซเพิ่งทำไปเมื่อวาน ทุกคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ปกติทำคิ้วมามันต้องเข้ม ต้องปิง แต่นี่ไม่เลย แล้ววันนี้พี่แวร์ไม่ได้เขียนคิ้วด้วย ก็คือเป็นคิ้วสดมาเลยนะคะ ส่วนน้องน้องแอมนะคะ น้องแอมนี่เป็นนะคะเอ่อมิสคือเราดูแลน้องแอมมาประมาณ สี่ ปีละนะคะ ตั้งแต่เป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ไปจนกระทั่งได้เวทีนางสาวไทย แล้วก็ล่าสุดไปได้ที่ไหนมานะลูก
เอ่อได้รองอันดับสอง Miss Tourism Beauty of the World ค่ะที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่าเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นคิ้วใหม่ๆมาเราจะได้แบบนี้เลย น้องแอมเพิ่งทำไปได้ สาม วัน ส่วนวันนี้น้องจูนยังไม่ได้ทำอะไร แต่มีการเขียนตกแต่งให้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนมาเนี่ยน้องจูนคิ้วเขียนคิ้วมาแบบลู่ตกเชียว <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีการปรับให้เล็กน้อยนะคะ ตามแค่มุมและหัวแค่นี้เอง ก็จะทำให้น้องจูนดูหน้าหวานขึ้น เพราะว่าปกติน้องจูนตาเขาจะสวย แต่ว่าถ้าคิ้วไม่ส่ง มันทำให้ดูเป็นหน้าดุใช่ไหมคะ แล้วน้องจูนบอกว่าอาจารย์หนูไม่อยากคิ้วโก่ง หนูเขียนโก่งทีไรนะหนูรู้สึกหนูเป็นกระเทยใช่ไหมแต่วันเนี้ยมานี่ค่ะ เรามีโก่งแบบหวานสวยให้ได้อ่าแล้วก็ปรับเล็กน้อยสำหรับใครที่สักมาแล้ว จะต้องมีการแก้คิ้วพังที่ไหนมาปังได้ที่เรานะคะ <laughs> เราสามารถทำให้ปังได้เช่นกัน อันนี้คือจุดเด่นหลักๆ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากสัก เราสามารถลองได้มีเฮนน่าอย่างพี่โยเงี้ยพี่โยบอกว่า อุ๊ยพี่ต้องไปแสดงพี่แสดงละครหลากหลาย เดี๋ยวลองเฮนน่าดูนะคะ ให้อยู่สักประมาณ สามถึงห้า วันก็พออ่าก็จะรู้ละว่าเราน่าจะเหมาะแบบไหน เราก็จะค่อนข้างมีบริการที่หลากหลายค่ะ ยังไงลองเข้ามาดูกันนะคะ นี่คือจุดเด่นของเราอย่างที่บอก ภายใต้ร้านเราคือภายใต้คำว่าโหงวเฮ้งค่ะ ถ้าคุณมาที่นี่โหงวเฮ้งต้องดีค่ะสถานที่นะคะ ใครสนใจนะคะ ฝากมาที่นี่นะคะ Hermione Clinic ของเรานะคะ อยู่ที่เดินทางง่ายมากเลย ถ้าคุณเดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็มาขึ้นที่สถานีรัชดาภิเษกทางออกประตู สี่ เดินขึ้นมาปุ๊บ มองมาด้านขวาเจอทันทีค่ะ แล้วก็ถ้าใครขับรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดที่ลานจอดรถของ เอ็ม อาร์ ที รัชดาเช่นเดียวกันนำบัตรนะคะมาสแตมป์ได้ที่ร้านค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ถ้าใครอยากจะโทรมาปรึกษากันก่อน เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า หก หก ห้า สี่ สอง ค่ะ